ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ Pokemon Go นะครับผม ก็วันนี้อยู่กับหน้าจอใหญ่แล้วก็หน้าจอเล็กอีกแล้วนะครับผมก็แน่นอนครับวันนี้มาทำการเทรดกันดีกว่าครับอยู่ใน ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองของผมนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปที่หน้าเทรดเลยดีกว่านะครับผม มีอีกหนึ่งตัวครับที่เพิ่งจับได้นะครับเป็นตัวที่ใช้วิธีการ อีโว โดยการเทรดนะครับแล้วจะไม่เสีย candy นะครับผม มาดูกันครับว่าเจ้าตัวที่ว่านั้นเป็นตัวด้วงนั่นเองนะครับอุ้ยเดี๋ยวครับ <laughs> หน้าจอผมครับเกิดการ error นิดหน่อยเนี่ยครับเจ้าด้วงสี อ่า น้ำเงินน้ำเงินเหลืองๆเนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมา อีโว กันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปกันเลยครับมาดูกันว่าเจ้าด้วงนะครับ ซี พี นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเนี่ยนะครับมีโอกาสได้หกร้อยเก้าสิบห้ากับแปดร้อยสิบเนี่ยนะครับ จะสามารถ อีโว ได้ ตัวที่มี ซี พี สวยๆหรือเปล่านะครับมาดูกันแต่ที่แน่ๆครับในคลิปวิดีโอนี้ครับต้องการให้เพื่อนรับชมก็คือ การ อีโว นะครับโดยการเทรดนะครับผม อ่านะครับ เทรดเสร็จแล้วเราจะไม่ต้องใช้ candy ในการ อีโว เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวพิเศษนะครับที่มี การวิวัฒนาการร่างนะครับแบบพิเศษโอ้โห มาดูกันครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับ ใน ไอ ดี หลักครับอยู่ที่โอ้โห อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดครับส่วน ไอ ดี รองครับ อยู่ที่ ซี พี เจ็ดร้อยโอ้แปดสิบห้าครับ ได้สามดาวด้วยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต อีโว นะครับเลยนะครับให้รับชมนะครับใน ไอ ดี รองก่อนนะครับผมนี่ครับ สามารถที่จะ อีโว ได้ถึง หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสี่ เลยนะครับ ไอ ดี รองจัดไปครับ โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ครับไม่แน่ใจว่ามีใครเอาไปใช้เป็น พี วี พี Battle หรือเปล่านะครับ โอ้โหอย่างเท่ครับชูวัลโกเหรอครับอารมณ์เหมือนแบบ หมวกของนักรบโบราณเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหแล้วก็มีเนี่ยครับเหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรครับทวนเหรออ่านะครับในการต่อสู้นะครับเดี๋ยวมาดูที่หน้าจอหลักนะครับของ ไอ ดี หลักกันดีกว่าอ่านะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะ อีโว ให้เพื่อนดูเลยนะครับแต่เดี๋ยวขออนุญาตใช้ปากกาวงครับตามสไตล์ก่อนนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ของการเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีเครื่องหมายถูก บอกอยู่นะครับแล้ว candy ครับตรงนี้ครับจากสองร้อย candy ก็จะเหลือศูนย์ candy ครับเพราะฉะนั้นเราสามารถ อีโว ได้โดยไม่ต้องใช้ candy ครับจัดไปครับ ตัวนี้จะมี ซี พี ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะครับแหมน้อยกว่าตัวเมื่อสักครู่หน่อยนึงนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับ ไอ วี ไม่สวยนะครับมาดูกันครับ ว่าหน้าจอเต็มๆเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะเอาละครับผม นี่ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับอืม เอาละครับผมส่วนตัวนะครับขออนุญาตลบเลยนะครับผม <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะสำหรับตัวผมนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็มีมาให้จับอีกนะครับเดี๋ยวขอเก็บเป็น C ซี พี ดี ดี ไอ วี สวยๆแล้วกันนะ อ่านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีการ อีโว นะครับต้องขอ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป Battle พี วี พี กับเพื่อนให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับขออนุญาตลาไปก่อนกับเจ้าทริมเมียนตัวนี้เลยสวัสดีครับ